ฟินสูตรสตาร์เตอร์ อาหารสุนัขโภชนาการสูง ช่วยให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย และขับถ่ายเป็นก้อน ฟินสูตรสตาร์เตอร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ซอยเพชรเกษม แปดสิบสี่ ครับ จะมาพูดคุยในเรื่องของสุนัขสายพันธุ์ Fila Brasileiro สุดยอดสุนัขอารักขาก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราก็คุยกับ คุณเอกนะครับ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องของสุนัขสายพันธุ์ Fila Brasileiro มากๆไปเดี๋ยวเข้าไปกับผมครับ
ของผมมีฟิล่าอยู่ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เก้า ตัวที่ผมเลี้ยงอยู่ก็จะเป็นฟิล่า ลูกหลานของฟิล่าในสาย gen ที่สองนะครับ อย่างตัวพ่อพันธุ์เนี่ยที่ตัวพ่อพันธุ์เนี่ยผมก็จะอายุ สิบ ขวบละ แก่มากละนะครับ ก็เป็นลูกหลานของคาจูเป็นตัวนำเข้าจากสายทางบราซิล ผมจะเน้นไปทางสไตล์ของฟิล่าดั้งเดิม ซี เอ เอฟ ไอ บี เน้น tame เป็นหลักนะครับเราเพราะเราเชื่อว่าถ้าพ่อดุแม่ดุโอกาสที่จะให้ลูกออกมาดุเราต้องการแบบนั้น เราต้องการความกระฉับกระเฉง สิบ ปี สิบ ปีก็ยังต้องแข็งแรง สิบ ปีขึ้นผสมได้เอง สิบ ปียังวิ่งไล่คนได้อยู่ นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องการ ถ้าเราเลี้ยงการ์ดด็อก แต่การ์ดด็อกยังเอาตัวไม่รอด มันจะเป็นการ์ดให้เราได้อย่างไรนะครับ สาม ปี ห้า ปีโทรมหมาใหญ่นะครับ ถ้ามันโทรมแล้วมันเป็นภาระเหนื่อยกับเรามาก มันต้องดูแลตัวมันเองได้ แล้วเราถึงจะดูแลเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ของผมยังเป็นดั้งเดิม ยังเป็นฟิล่าสายดั้งเดิมเป็นหลักนะครับ
ที่บ้านเลี้ยงหมาก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปี เลี้ยงมาก็หลายสายพันธุ์ แต่ก็มาถูกใจหมา ฟิล่าบราซิล เพราะว่าดุแต่ว่าเชื่อฟัง แล้วก็ไม่ดื้อสั่งได้ แล้วก็อารักขาดี เวลาไปนอนปีนอนที่ไหน หรือเดินไปไหน เขาจะเดินประกบคุ้มครองเดินตามตลอด นี่คือเอกลักษณ์ของฟิล่าบราซิลที่เลี้ยงอยู่ ยี่สิบ ปีผ่านมา ก็รู้สึกว่าชอบและรักสายพันธุ์นี้
น้องเด็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับ โอกาสดีครับ
ครับผม
แวะมาเยี่ยมชมสุนัขสายพันธุ์
ฟิล่าบรา
ฟิล่าบาซิเลโลคุณเอกแนะนำนิดนึงว่าเลี้ยงฟิล่ามากี่ปีแล้วครับ
ซิเลโล เอ่อฟิล่าเนี่ยผมเลี้ยงมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็เลี้ยงมา เท่าที่เลี้ยงเองเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเกินร้อยละ
ครับ
นะครับแล้วก็ ช่วงที่เราเลี้ยงก่อนเราเลี้ยงเราก็ต้องศึกษาหาความรู้เนาะเราก็ต้องไปดูคนนู้นไปดูคนนี้ดูพ่อพันธุ์นำเข้าดูอะไรหลายๆตัวเนี่ย
ครับ อืม
นะครับก็ ก็เห็นมาเยอะก็ก็พอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในช่วงประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ปีเนี่ยครับ
อืม
ครับผม
เริ่มต้นเป็นฟาร์มไหมครับคุณเอก
ไม่เคยครับผมไม่ทำฟาร์มคือคือต้องบอกงี้ครับผมเจตนาหาหมา
ครับ
ที่
อืม
หมาที่ดุ
ครับ
แล้วปลอดภัย
อืม
ดุด้วยปลอดภัยด้วยแล้วไม่ได้ไปจู่โจมใครเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเราต้องการใช้งานจริงๆนะครับเราต้องการใช้งานจริงๆดังนั้นเนี่ยเราต้องการหมาที่
อืม
มันใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะไปกัดใครหรือเปล่า
ครับ
ผมก็เลี้ยงมาทั้งผมทั้งครอบครัวเนี่ยเราเป็นคนรักสัตว์รักหมานะครับก็เลี้ยงหมาใหญ่หมาดุเนี่ยมาหลายพันละเยอะมากครับจะโดเบอร์แมนเกรทเดนเชฟเฟิร์ดเลี้ยงกันมาหลายสิบ
ครับ ครับ
ก็สุดท้ายที่เลี้ยงฟิล่ามา ยี่สิบ ปีเนี่ยเพราะเรารู้สึก ประทับใจในอุปนิสัยของเขา
อืม เด่นเด่นของฟิล่า
เด่นๆของฟิล่าถ้าเอาภาษาชาวบ้าน ดุ แต่เป็นดุแบบสายการ์ดสาย protect แปลว่าเขาไม่ได้ดุแบบที่เขาจะไปวิ่งไล่จู่โจม แต่เขาจะเก่งเขาจะดุในบ้าน แล้วความดุของเขาเขาไม่ใช่หมากัดหมา
ครับ
เขาเป็นความดุแบบเขาเน้นกัดคนแปลกหน้าแต่พออยู่ในบ้านแล้วเนี่ย เขาจะเป็นหมาอีกบุคลิกหนึ่งคือเป็นหมาที่แบบ ต้องตัวติดเราขออยู่แทบเท้าจะพันแข้งพันขาเลยแต่พอคนแปลกหน้ามาปุ๊บคือพุ่งเข้าใส่เป็นหมาที่ มีสองบุคลิกที่ชัดเจนฟิล่าเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในกิจการคุมคนกิจการไร่
อืม ครับ
กิจการสวนกิจการฟาร์มฟิล่ามาจากบราซิลครับดังนั้นกิจการของเขาคือไม่ว่าจะเป็น กิจการที่สมัยก่อนเนี่ยยุคที่คนขาวเข้าไปจัดการเกษตรในพื้นที่ฟาร์มของบราซิลเนี่ยเขาต้องการใช้หมาที่มีความดุกับคนนั่นคือสิ่งที่เขาออกแบบละ ข้อต่อมาก็คือเขาก็ต้องการความเชื่องหรือความนิ่งพอที่จะควบคุมได้ทีนี้ เราต้องยอมรับว่าโลกที่เรา worldwide ที่เราสามารถเข้าหาถึงข้อมูลหรือมีการแลกเปลี่ยนหรือบินไปบินมาเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาไม่กี่สิบปีนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจะเดินทางไปบราซิลซึ่งอยู่ตรงข้ามโลกเนี่ยอยู่อเมริกาใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วบราซิลเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ดังนั้นเนี่ย
อืม
ความ ความบริสุทธิ์หรือความที่สุนัขพันธุ์หนึ่งที่มันจะถูก เลี้ยงถูกคัดเลือกเพื่อใช้งานโดยที่ไม่มีสายพันธุ์อื่นหรือมีลักษณะอื่นมาปนเนี่ยมันเลยยังอยู่ค้างกับบราซิลแล้วก็มาตกค้างอยู่กับฟิล่าไว้เยอะ ผมก็เลยจะนิยามของผมเองนะครับว่า
ครับ
ฟิล่าเนี่ยเหมือนหมาที่หลงยุค
อืม
ฟิล่ามันเป็นหมาที่หลงยุคมันเป็นหมาเหมือนดังในอุดมคติของคนที่เลี้ยงสุนัขในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็น Fighting Dog
ครับ
หรือจะเป็น Rottweiler ที่โอ้ยดุดันเป็นการ์ดด็อกเป็น Fighting Dog ชั้นเยี่ยม ฟิล่าเลยมีลักษณะแบบนี้ตกค้างหลุดมาในยุค
อืม
ปัจจุบันให้เราเห็นครับผม
อืม จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับคุณเอกครับ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อสักครู่ว่าฟิล่าเป็นหมาหลงยุคดังนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าณวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น
อืม
หมาหลงยุคถูกเปิดตัวสู่สังคมโลกมากขึ้น
ครับ
นะครับฟิล่าไปอยู่กระจายในหลายประเทศนะครับรวมทั้งประเทศไทย
อืม
สำหรับการเข้ามาของฟิล่าในประเทศไทยเนี่ยก็เข้ามาได้ประมาณสักสามสิบกว่าปีละ
ครับ
นะครับถึงวันนี้ก็น่าจะสักสามสิบกว่าปีเศษก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทุกคนที่เริ่มเลี้ยงฟิล่าในยุคก่อนก็ต้องรู้จัก ยู พี Farm ของคุณปีเตอร์
อ่า
นะครับหรือของคุณเสถียรคุณสกลในยุคนั้น
ครับ
นะครับซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นการเปิดตัวหมาใหญ่ดุนะครับก็ยุคนั้นก็เป็นการนำเข้ามานะครับก็เราก็เรียกว่าในมุมผมผมมองว่ายุคนั้นคือยุคที่หนึ่ง
อืม
ยุคนั้นก็จะมีพ่อแม่พันธุ์หลายตัวนะครับแล้วก็กระจายแล้วก็มีการผสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆกระจายในสู่มือผู้เลี้ยงในประเทศไทยเป็นที่เลื่องลือว่าฟิล่าเป็นหมาดุ
ครับ อืม
แต่ว่าผ่านมาสักสิบปีโดยประมาณสายเลือดมันไม่มีการนำเข้ามาใหม่ก็มีการที่เขาเรียกว่าเลือดชิด
ครับ
ตัวเล็กลงปากแหลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีการนำเข้ามาในชุดที่สองนะครับไม่ว่าจะเป็นของพี่ปณิธิของบอดี้การ์ดฟิล่าของคุณพลอยปางช้างนะครับหรือของพี่ประธานของหลายๆคนครับที่นำเข้ามาจากบราซิลนะครับยุคนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมาจากค่ายของอินทานันดูของบราซิล
อ่า อืม ครับ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหลานของอูมิลิบ้างปัคคาร่าซึ่งเขาก็เป็นแชมป์โลกของคาฟิป ซี เอ เอฟ ไอ บีนะครับ
ครับ
ก็เอามาปรับปรุงถือว่ามาปรับปรุงเลือดในฟิล่าในประเทศไทยทำให้มีลักษณะที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ย่นขึ้นหนังเยอะขึ้นอะไรขึ้นดุดันมากขึ้น
อืม ครับ
นั่นก็เป็นยุคที่สองก็กระจายสายพันธุ์กระจายเลือดกันมาในสายตอนนี้ยังถือว่าเป็นบราซิลแท้ๆเพราะว่าทั้งต้นสายในยุคที่หนึ่งและยุคที่สองเราก็ยังมาจากบราซิลกันอยู่นะครับพอมายุคที่สามผ่านมาอีกสักสิบปี เราก็เริ่มอยากจะมี มีทุกคนอยากจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำเข้ามาเป็นของตัวเองคนไหนมีกำลังหน่อยก็ก็นำเข้ามานะครับ หรืออยากให้มีความหลากหลายมากขึ้นเราก็จะเจอไปในยุคที่สามผมเรียกว่าเป็นยุคที่สามเป็นยุคที่เราเริ่มนำเข้าฟิล่าจากประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่บราซิลแล้ว
อืม
ที่แต่ก่อนเนี่ยทั้งยุคหนึ่งยุคสองเราจะยึด ซี เอ เอฟ ไอ บี เป็นหลักนะครับยุคหลังเราก็
ครับ
ซี เค เราก็ไปยึดจากหลายประเทศก็จะเป็น เอฟ ซี ไอ ซึ่งเป็นองค์กรมาตรฐานสากล
อืม
ก็จะเน้นที่รูปร่างหน้าตาความสวยงามมากขึ้น
ครับ
นะครับหรือสีสันเราในยุคที่สามเราก็จะมีการเข้ามาของฟิล่าสีดำนะครับหรือฟิล่าที่มีรูปร่างใหญ่โตขึ้น
ครับ
มีหนังเยอะขึ้นกระดูกใหญ่ขึ้น ยุคนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีการเปิดโลกมากขึ้นมาจากหลายประเทศมากขึ้นความเปลี่ยนแปลงของฟิล่าที่มาจากในแต่ละประเทศก็ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งรูปร่างที่เปลี่ยนไปและรวมถึงอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปด้วย
ครับ
นะครับก็ในยุคที่สามก็ให้ลูกให้หลานมาถึงยุคปัจจุบันที่เราเลี้ยงกันเนี่ยก็ตัวส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกของยุคที่สามลูกหลานของยุคที่สองซึ่งยังเป็นบราซิลแท้ๆเนี่ย
อืม
แทบจะแทบจะไม่เหลือแล้วครับ
อืม
เหลืออยู่ไม่กี่คนที่เลี้ยงเลี้ยงสายที่เป็นสายเลือดของบราซิลแท้ๆ
ครับ
อาจจะเพราะว่าชอบในอุปนิสัยเพราะว่าต้องบอกว่าว่า ในส่วนของสายบราซิลแท้ๆที่มีการคัดเลือกผ่านการประกวดอุปนิสัยมากกว่าหน้าตาเนี่ย
อืม
มันให้ฟิล่าที่ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือถึงใจกว่า
อื
ประมาณนั้นครับ
มปัจจุบัน ฟิล่าเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้างครับ
ผมบอกแบ่งไว้สองโซนก่อนนะครับที่ต้องแบ่งไว้สองโซนคือ เป็นข้อสังเกตว่าถ้าฟิล่าที่บราซิล จะมีขนาดเล็กลง เล็กลงนะครับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับครับ ฟิล่าที่บราซิลตัวเล็กลง
ครับ
มีเนื้อหนังมากขึ้นกระชับมากขึ้นเหตุเพราะว่า ฟิล่าในยุคเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
ครับ
ที่บราซิลเองก็พยายามพัฒนาให้มันดูใหญ่ขึ้น
อืม
ทะมัดทะแมงมากขึ้น
ครับ
มีกล้ามเนื้อหนาขึ้นแต่มาตรฐานฟิล่าเลยเนี่ยตัวผู้เขารับได้ที่น้ำหนักไม่เกินห้าสิบกิโล
อืม
ตัวเมียสี่สิบกิโลแล้วสัดส่วนความสูงเนี่ยคือหกสิบห้าตัวผู้นะครับหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า
ครับ
ตัวเมียหกสิบถึงเจ็ดสิบดังนั้นจากสัดส่วนและน้ำหนักเนี่ยบอกได้เลยว่าฟิล่าไม่ใช่หมายักษ์เป็นแค่หมาใหญ่ในระดับธรรมดาธรรมดาด้วย
อืม
ไม่ได้เกินกว่าร็อตไวเลอร์เผื่อจะเล็กกว่าด้วย
ครับ
นะที่บราซิลเองเขาก็พยายามยึดตามมาตรฐานแบบนี้เขาก็พยายามจะกดขนาดของฟิล่าให้เล็กลง
ครับ
บวกกับว่าการใช้งานเนี่ยรูปแบบเมืองเกิดขึ้นมาก หมาที่ใหญ่แล้วมีพละกำลังแล้วมีความคล่องตัว แล้วดุดันด้วยเนี่ยมันอันตรายเขาก็จะทำให้ยังยังคงมีความดุดันแต่ขนาดที่กระชับลง
อืม
ในขณะที่เมืองไทย ต้องยอมรับว่าคนไทยเนี่ยเราชอบหมาใหญ่
ครับ
นะครับ อย่างผมเลี้ยงเนี่ยบางครั้งก็ก็มีคนถาม หมาใหญ่ไหมพ่อพันธุ์ใหญ่ไหมร้อยโลถึงไหมเราก็ได้ <laughs> พูดตรงๆก็ส่ายหัวนะครับเพราะว่าคือเราไม่ว่าเขาเพราะเขาอาจจะยังไม่รู้แต่ในเมืองไทยเนี่ยเรานิยมหมาใหญ่
ครับ
นะครับก็ต้องยอมรับว่าหมาใหญ่อย่างพิทบูเราก็จะมีใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่านะครับฟิล่าเราก็ยังอยากให้ใหญ่อยากให้หนาอยากให้สวย
ครับ
ทีนี้คำว่าใหญ่แล้วสวยเนี่ยมันก็อาจจะดูโอเวอร์ไปเกินมาตรฐานนิดนึง
อืม
อย่างถ้าใหญ่ในบ้านเราเนี่ยตัวผู้เจ็ดสิบโลแปดสิบโลเนี่ยเป็นเรื่องปกติในขณะที่ห้าสิบกิโลที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเราลืมกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ ฟิล่าในบ้านเราจึงมีลักษณะที่แตกต่างไปคนละทิศทางกับกับทางบราซิลต้นฉบับของเขาเล็กลง
อืม ครับ
เราใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งคือฟิล่าเนี่ย สมัยก่อนเราชอบเพราะความดุ แต่ต้องยอมรับว่าฟิล่าทุกวันนี้ก็ยังดุดุมากเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นอย่างที่บอกมันยังมีความหลงยุคอยู่
เออ ครับ
แต่ถ้าคุณเลี้ยงมานาน คุณจะเห็นความแตกต่างระหว่างฟิล่ายุคหนึ่งยุคสองยุคสาม
อืม
คุณก็อาจจะบ่นได้ในใจว่าเอ๊ะ ฟิล่ายุคปัจจุบันนี้ มันดุน้อยลงนะ
ครับ
คำว่าดุน้อยลงไม่ได้แปลว่าดุน้อยทุกตัวครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การถ่ายทอดยีนหรืออุปนิสัยหรือสัญชาตญาณของฟิล่าเนี่ย จากเดิมเนี่ยถ้ามัน คัดเลือกจากจากอุปนิสัยนะครับ หมาลูกหมาสิบตัวคุณจะได้หมาที่ดุเหมือนพ่อแม่หรือดุแบบกระโชกโคกฮากวิ่งเข้าใส่เนี่ยสักแปดตัว
อืม
แต่ณปัจจุบันที่เราเลือกจากรูปร่างหน้าตาความสวยงามมากขึ้นความซอฟต์มากขึ้น
ครับ
จากลูกหมาสิบตัวที่ดุอาจจะเลือกเหลือลูกหมาที่ดุอยู่ประมาณสองตัวสามตัว ที่เหลือเขาก็ดุแต่เขานิ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ไม่ดุแบบฟิล่าสมัยก่อนที่วิ่งเข้าใส่กระโดดใส่อ่าอย่างที่บางคนเห็นคลิปใน
ครับ
YouTube
ครับ
โอ๊ยฟิล่าอันตรายหมาดุกว่าเสือหมาล่าเสือ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนไปในแบบนั้นครับผม
อ่า โอเคเราจะรู้ได้ยังไงว่า สัญชาตญาณในการที่เขาจะเป็นการ์ดด็อกเนี่ยเราเรามีมีวิธีทดสอบยังไงครับเด็ก
ในสุนัขโตนะครับในสุนัขโตเราก็ยอมรับว่า
ครับ
จำเป็นที่จะต้องมีการยั่ว ยั่วไม่ใช่ไปยั่วให้โกรธนะครับแต่ยั่วในลักษณะที่เป็นบุคคลที่มีบุคลิกน่าสงสัยยั่วแบบถือของจะเข้ามาทำร้าย
อืม
แล้วฟิล่าของเราเนี่ยที่มีความเป็นกาดเนี่ย
ครับ
แสดงออกอย่างไร
ครับ
ทีนี้ไอการแสดงออกอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องดูครับว่าการที่เขาวิ่งเข้าใส่และเห่า เห่านานแค่ไหน
อืม
อ่าอันนี้สำคัญตรงที่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าฟิล่านะปัจจุบันก็ยังดุกว่าหลายสายพันธุ์ในทั่วๆไป
ครับ
แต่คำว่าดุแบบถึงใจดุแบบที่มันจะส่งทอดยีนหรือพันธุกรรมความดุไปถึงลูกถึงหลานได้เนี่ยมันต้องระดับไหน
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีคนยั่วนะครับยั่วไม่ใช่ไปตีให้สุนัขโกรธคนยั่วหรือคนล่อเนี่ย ไม่ถึงตัวสุนัขนะครับแต่สุนัขเนี่ยต้องพุ่งเข้าใส่ต้องวิ่งเข้าใส่
ครับ
แล้วต้องวิ่งจนกว่าภัยอันตรายหรือคนยั่วนั้นน่ะอยู่นอกอาณาเขตของเขาไป
อืม
อย่างเงี้ยเราถึงว่าเนี่ยแหละคือความเป็นการ์ดด็อกที่ฟิล่าควรมี ไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าใส่เห่าแล้วก็เงียบหายไปเดินถอยไปอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะครับผม
อ่า ครับ ใครหรือครอบครัวแบบไหนนะครับถึงจะอ่าเหมาะกับการเลี้ยงฟิล่า
อ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับฟิล่าเนี่ยไม่ใช่หมาใหญ่ไม่ใช่เป็นหมาใหญ่ที่ไม่ใช่หมายักษ์
ครับ อ่า
นะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าด้วยลักษณะรูปร่างของเขาเนี่ย
อืม
รูปร่างของฟิล่าเนี่ยมีลักษณะที่ ที่ตัวยาวแอ่น ตัวยาวนะครับแล้วก็หลังเขาจะแอ่นโค้ง
อ่าครับ
body ขาหน้าสั้นขาหลังยาวดังนั้นฟิล่าจริงๆเนี่ย ไม่ได้เป็นหมาที่เหมาะกับการออกกำลังกายไม่ได้เป็นหมาที่เหมาะกับการเป็น sport dog ไม่เหมาะแก่การวิ่งไม่เหมาะกับการกระโดดโอกาสที่จะเกิดความวิ่งเยอะๆจะเกิดความเสียหายกับกระดูกหัวไหล่กระดูกขาเป็นไปได้สูง
ครับ
กระโดดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกระดูกหลังเป็นไปได้สูงมาก ดังนั้นตัวฟิล่าจริงๆไม่ใช่หมาเกมไม่ใช่อะไรเลยครับมันเป็นแค่การ์ดด็อกที่หวงของหวงบ้านหวงคน
อืม
ดังนั้นถามว่าบ้านแบบไหนที่จะเลี้ยงฟิล่าได้ ได้ตั้งแต่เฝ้าไร่เฝ้าสวนได้ตั้งแต่บ้านทาวน์เฮาส์
อืม
เลี้ยงในบ้านก็มีหลายคนนะครับที่เลี้ยงฟิล่าในบ้าน โดยเฉพาะสาระสำคัญมีอยู่ประการเดียวครับว่า ฟิล่าเนี่ยเขาหวงคนหวงของหวงบ้าน ถ้ามีแขกแปลกหน้ามา คุณต้อง control หมาอยู่ในระดับที่เข้ากรงใส่สายจูงล็อกโซ่
อืม ครับ
ให้เรียบร้อยถ้าทำได้แบบนี้ บ้านเล็กก็อยู่ได้บ้านทาวน์เฮาส์ก็อยู่ได้แม้กระทั่งห้องแถวก็อยู่ได้จะมีปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องเห่าเรื่องเสียงนะครับ
ครับ
เสียงเห่าฟิล่าแน่นอนหมาใหญ่เสียงดัง เห่าพร่ำเพรื่อไหมถ้าไม่เจอคนแปลกหน้าไม่เจออะไรแปลกปลอมเขาไม่เห่า
ครับ
แต่ถ้าเจออะไรแปลกปลอมเขาเห่าไม่หยุด
อืม
ถ้ามีอะไรแปลกปลอมนะครับเขาเห่าไม่หยุด
ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่าดังนั้นคนจะเลี้ยงท่านต้องยอมรับว่าท่าน control หมาอยู่ไหม
ครับ
จะบอกว่าหมาฉันไม่กัดหรอกไม่ได้นะครับฟิล่าถือเป็นสุนัขอันตราย
ครับ
ตามประกาศกฎของประเทศไทยเป็นสุนัขอันตรายแล้วก็เป็นสุนัขที่อันตรายจริงๆดังนั้นคุณจะบอกว่าเข้ามาเถอะไม่กัดไม่ได้ฮะฟิล่าเมื่อมีคนแปลกหน้ามาต้องหรือท่านพาไปข้างนอกต้องอยู่ในสายจูงต้องอยู่ในกรงเท่านั้นแล้วต้องจับให้กระชับด้วยอันตรายนะครับอันตราย
ครับ อืม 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 อืมพูดมาถึงขนาดนี้แล้วคุณเอก
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ทางบ้านเนี่ยเอาละฉันอยากจะได้การ์ดด็อกอย่างฟิล่าเนี่ยมาเลี้ยง
ครับ
เราจะไปมีวิธีคัดเลือกหรือไปดูฟิล่ามาเลี้ยงเนี่ยยังไงครับคุณเอก
ครับก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฟิล่าณตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย ฟาร์มที่เป็นทางการแบบ breed เป็นทางการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์มาเนี่ย น่าจะไม่มี
ครับ
นะครับหรือจะมีน้อยมากแล้วที่จะเป็นฟาร์มจริงจังนะครับเป็นฟาร์มจริงจังแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มต่างๆนะครับใน Facebook ในเพจต่างๆที่ว่าจะมีขายลูกหมาปัญหาคือคนที่เริ่มต้นอยากจะเลี้ยงละอย่างที่พี่บอกว่าวันนี้เรามาฟังแล้วเฮ้ยฟิล่าน่าสนใจ
อืม
ไปหาข้อมูลเฮ้ยฟิล่าหมาดุ
ครับ
ฟิล่าอยู่กับเด็กได้ มันไม่มีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหาเฉพาะคนแปลกหน้าฉันอยากเลี้ยงละเราไปหาเนี่ย คนที่เลี้ยงฟิล่าตอนนี้ ต้องยอมรับว่า คุณที่จะเดินเข้าไปหาวันนี้มือใหม่เดินเข้าไปหาเนี่ยคุณดูไม่ออกหรอกครับว่าฟิล่าตัวนี้ สายเลือดเขาดีไหม คำว่าดีไหมนอกจากรูปร่างหน้าตาหมายถึงอุปนิสัยซึ่งมันเป็นจุดสำคัญนะครับฟิล่ามีสัญชาตญาณและมีนิสัยที่เด่นกว่าหน้าตา จุดเด่นของฟิล่าที่ทุกคนชอบบอกก็คือฟิล่าหมาดุ มีหมาเลี้ยงฟิล่ายังไงก็ดุใช่ปัญหาคือฟิล่าที่คุณเลี้ยงอ่ะ มันเป็นฟิล่าแบบไหน
อืม
ฟิล่าที่ในใบเพชรบอกว่ามันคือฟิล่า แต่ มันอาจจะ หน่อมแนมไปก็ได้
ครับ
ดังนั้นเมื่อคุณต้องการหาหมาใช้งาน คุณก็ต้องดูว่าพ่อแม่เขา สามารถใช้งานได้ไหมพ่อแม่เขา มี temperament หรือจิตประสาทที่ดีมั่นคง
ครับ
แล้วดุดันไหมพี่น้องในคอกอื่นๆ เขาดุดันไหมเขามีจิตประสาทที่มั่นคงไหมเขาไปไล่กัดใครเป็นทั่วไหม หรือว่ามีแต่มาปุ๊บแล้วเห่าได้สามคำแล้วนิ่งๆอยู่นิ่งๆถ่ายยืนสวยๆถ้าคุณต้องการหมาสวยคุณก็หาหมาสวยถ้าคุณต้องการหมาดุที่เป็นฟิล่าแท้ๆฟิล่าที่มีจิตประสาทที่มั่นคงและดุดันตามสายพันธุ์เขาที่เรียกว่าหมาหลงยุคเนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องไปหาครับอย่าไปมองแค่ว่าโอ๊ยรูปร่างแบบนี้ ใหญ่ๆไม่ดีไม่ใช่ครับใหญ่ๆก็อาจจะดีได้เฮ้ยเล็กๆหนังน้อยๆของของที่หลายๆคนต้องยอมรับว่าหลายๆคนที่เลี้ยงแล้วบอกว่าตัวเองเป็นฟิล่าพูดแบบไม่กลัวเจ็บปากเลยนะ
<laughs>
หลายๆตัวมีลักษณะที่ผิดปกติทั้งรูปร่างหน้าตาและสี
เออ ครับ
นะครับ ไม่ได้แปลว่าหมาผมดีนะครับหมาผมหลายตัวก็ไม่ได้ว่าดีเด่น
ครับ
แต่เราก็ยังต้องคัดเลือกแล้วก็ใช้ผมไม่กล้าพูดเพราะผมเน้นที่ผมจะเลี้ยงและใช้เอง
อ่า อืม
นะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการขาย
ครับ
อาจจะมีการแบ่งปันพรรคพวกเพื่อนฝูงเล็กๆน้อยๆแต่ผมไม่ได้เน้นขายดังนั้นผมกล้าพูดได้ว่า
ครับ
ผมรักฟิล่าเพราะผมอยู่กับฟิล่ามา ยี่สิบ ปี
อืม
ผมอยากให้คนอื่นที่เข้าเดินเข้ามาแล้วฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้รักฟิล่าเหมือนที่ผมรักฟิล่า
ครับ
ถ้าได้เห็นข้อดีของฟิล่าเหมือนที่ผมเห็น และเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฟิล่ามันเป็นหมาที่พิเศษนี่คือความความสุขหรือความต้องการของผม
ครับ
ผมก็เลยอยากจะรักษาความเป็นฟิล่าไว้ณที่ของผมแล้วก็ณจุดอื่นๆนะครับคนที่จะหา ขอให้ดูให้ใช้เวลานานๆครับอย่ายึดติดที่ราคา ราคาถูกไม่ใช่ว่าไม่ดี ราคาแพงก็ไม่ใช่ว่าดีแต่คุณต้องดูดูถึงการโชว์
อ่า
การโชว์ของพ่อแม่ การโชว์ของพี่น้องนะครับว่าเป็นยังไงประมาณนั้นครับ
ครับ อ๋อโอเคครับวันนี้เราได้ความรู้เรื่อง
ครับ
Fila Brasileiro
ครับผม
จากคุณเอกพอสมควร
ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ได้รับความรู้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ใส่ Facebook ไว้ข้างใต้นี้นะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณเอกครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ